สวัสดีครับสวัสดีครับ
คิดมาได้เต็มที่เพราะฉันรู้ว่าทุกคนคิดถึงบูม
ขอบคุณครับ
นี่ บูมรู้ไหมว่าแฟนคลับอ่ะอาจจะรู้อยู่แล้วถึงศักยภาพของบูมที่ได้ มีดีกรีเป็นเดอะสตาร์ไอดอลคือไปเวทีไหนร้องสดไม่มีการ lip sync นี่พระนางเมามอยเกินไปอ่ะเกินไปอ่ะ
เกินไปมาก
เสียงสดเสียงร้องสดขนาดนี้เกินไปอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับแต่ว่าผมก็ดีใจครับที่แบบว่าผมได้มีส่วนร่วมกับละครเรื่องเวลากามเทพใช่ไหมครับเพราะว่า ครั้งแรกเนี่ยที่ผมได้ลองฟังเนื้อเพลงเพลงนี้ใช่ไหมครับผมก็ เหมือนแบบเห็นภาพคร่าวๆครับว่าละครจะ ออกมาเป็นแบบไหนแบบสถานการณ์แบบไหน แต่ว่าพอได้เห็นเพลงของผมอยู่ในแบบการแสดงของพี่ๆแล้วก็รู้สึกว่าแบบเพลงมันยิ่งอินเข้ามาอีกครับใช่ก็ต้องขอบคุณพี่ๆด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงน้องบูมหน่อยครับ
นิดนึงนะนิดนึงนะอยากรู้ความรู้สึกของพระนางหลังจากที่ได้มีเสียงของน้องอะเข้าไปประกอบความรู้สึกของเราอะจริงๆอะมันคือส่วนหนึ่งที่สอดประสานไปด้วยกันเลยอะ
ใช่คือตอนนั้นอะเพลงน้องบูมที่ขึ้นมาในซีนแรก เชื่อว่าหลายคนจำได้จำได้ไหมคะว่าซีนอะไร จำได้ไหม ซีนอะไรคะ ซีนล้างพู่กันจับมือ ใช่นั่นเป็นห้องที่สวนคือ อันนั้นก็เป็นครั้งแรกที่เราได้ดูสดเลยมั้ง คือเราไม่เคยได้ดูซีนนั้นมาก่อนพอมีเพลงน้องบูมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
พอได้ดูก็คือรู้สึกแบบ
ได้
ร้องไห้อะแต่ว่า
น้ำตาไหลเหรอ
ใช่คือมันมาดูอีกครั้งแล้วมัน
มันมาใช่ไหม
เป็นภาพที่มุมตีนุชไม่ได้เห็นด้วยอะค่ะ หมายถึงว่ามันเป็นภาพที่ตีนุชไม่ได้เห็นแล้วพอเรามาเห็นเราก็รู้สึกว่าโถโถโถ อะไรอย่างงี้แบบ ทำได้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเพลงมันเข้ามากแล้วมันก็แบบ
แต่ทำแบบว่าทำได้แค่นี้หมายถึงผม
ไม่หมายถึง
ไม่ใช่ บูมไม่ใช่ลูก
ใครว่าบูม
บูมไม่ใช่ลูกหมายถึงว่าตัว
เราเล่นครับเราเล่น
หยอกหยอกเขาหมายถึงตัวละคร
ละคร ทำได้แค่นี้แล้วแบบเพลงมันก็เสริมมากๆแล้วทางล่ะคะ
ก็
เพลงนี้
พูดไปซะหมดแล้วนะครับ
ยังไม่หมดมันมีให้คนพูดเยอะ
ไม่เหลือ ให้พูดแล้วก็อย่างก็จริงๆต้องขอบคุณน้องนะครับที่ทำให้ ในฉากหรือซีนนั้นมันดียิ่งขึ้นกว่าเดิมบวกกับการแสดงของเราแล้วบวกเสียงเพลงเพราะๆของน้องนะครับแล้วก็ทำให้อารมณ์มันไปถึงก็ขอบคุณน้องบูมมากๆครับ
ทุกคนอุ้มจะบอกว่า อุ้มต้องการให้ทุกคนได้ยินความรู้สึกแบบนี้เพราะว่า ในการเราที่เราดูละครหนึ่งเรื่องอะค่ะแล้วพอมันมีเพลงดังขึ้นมา มันจะทำให้เรารู้สึกลึกซึ้งมากขึ้นไปอีกเพราะว่าเสียงเพลงมันเหมือนเป็นการบอกความในใจของตัวละครแล้วละครเรื่องนี้เป็นละครที่มีเพลงเยอะมากเพราะมากแล้วใช่มากแต่ตั้งแต่ที่ฟังไปเห็นหน้าหล่อๆของน้องบูมร้องสดๆก็เพราะจังเลยอยากจะรู้เหมือนกันว่าในที่นี้ เดี๋ยวพอถามคำถามจบแล้วยกมือได้เลยนะคะมีใครรู้ไหมคะว่าเพลงที่น้องบูมร้องนั้นชื่อเพลงอะไรคะ ด้านหลังด้านหลังด้านหลังสตาฟด้านหลังค่ะ ยกอย่างไว
ค่ะ ชื่อเพลงว่าแค่นั้นก็มากพอค่ะ
ถูกต้องครับผม
ร้องได้หรือเปล่าร้องได้หรือเปล่าเตง
โชว์หน่อยไหมครับสักท่อน
เฮ้ยมีโอกาสได้ร้องให้บูมฟังเลยนะจ๊ะ <laughs> อ่ะก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีนะคะเพราะว่าสามารถตอบคำถามได้เร็วนะคะก็เลยได้รับของรางวัลจากช่องวันไปเลยจากมือของน้องบูมค่ะ ยินดีด้วยค่ะเป็นหมวกจากช่องวันค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะจริงๆแล้วเนี่ยยังมีอีกหนึ่งคำถามเนาะบูมอยากแจกอีกใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะบูมนั่งดูพี่ๆเล่นเกมอยู่แล้วบูมก็มีความรู้สึกว่าอยากจะแจกบ้าง
ใช่ครับผม ผมก็เลยมีคำถามมาอีก
<laughs> เดี๋ยวจะให้บูมเป็นคนถามคำถามนี้ค่ะ
ครับผมก็คำถามนี้นะครับนอกจากที่ผมนะครับมีเพลงแค่นั้นก็มากพอแล้วใช่ไหมครับผมก็ยังมี ซิงเกิลนะครับอีก2เพลงนะครับคือผมอยากให้ทุกคนพูดชื่อมาสักเพลงหนึ่งก็ได้ครับเพลงอะไรก็ได้ที่เป็นอีก2เพลงที่เหลือของผมนะครับ
ดิฉันให้สิทธิ์ทั้งที่ยังไม่ได้นับเพราะถือว่าไวค่ะแมสดำเลยค่ะลุกขึ้นยืนเลยค่ะ มั่นใจเลยค่ะ
ค่ะ
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
ชื่อฟ้าค่ะ
ชื่อฟ้าค่ะ
ชื่อเพลงชื่อเพลง
โอ๊ยเกินปุยมุยอ่ะมีลูกเล่นเกินปุยมุยอ่ะ
ล้อเล่นครับล้อเล่น
จำไว้นะจำไว้
วันแล้วหนึ่ง
ค่ะชื่อเพลงซิงเกิลแรกของน้องบูมนะคะซิงเกิลแรกในชีวิตนะคะถ้าเธอไม่ได้คิดอะไรค่ะแล้วก็มีอีกเพลงหนึ่งนะคะเป็นเพลงจากละครใต้หล้านะคะ